โอเค
เพราะว่ามาตัวนี้
อันนี้ขออนุญาตมาดู
กระเบื้องก็เต็ม
ศาลา
ตัวหน้าต่าง
วัด นี่ วัดเทพกุญชรวราราม
ก็นี่คือปั้นนาค
นี่เขาไปดูภายใน
ใจก็ได้
บันไดเนี่ยตรงหน้าคือตรงนี้นะ
ปั้นนาค
สร้างปันนาคเดี๋ยวขออนุญาตพาหลวงพ่อพาชม
นี่กำลังเฮ็ดทางนี้อยู่
เจ้าอาวาส วัดนี่แหละครับวัดเทพกุญชร นี่โบสถ์ศาลา หลังใหม่ครับพี่น้องครับนี่ หลังใหญ่พอสมควร งบลูกว่าประมาณไปหลายเป็นไหนล่ะทั้งเมิดนี่
ฟังนี่นะนี่โค้งมาเลย
อ๋อ
ประมาณทั้งหมดประมาณ มันก็แปด4 ล้านไปแล้ว
ประมาณ4 ล้านกว่า คือทำตัวนี้ แทนศาลาการบริเวณเดิมหลังเดิมนะครับที่เป็นไม้ เกิดมาก็เห็นเลย
แล้วผู้นี้ขามากแล้วผู้นี้ ขามาก
นี่เจ้าอาวาสท่านดูแล จัดการเอง บันไดทางขึ้น เงินก็ญาติโยมมาช่วยกันทำบุญ
นาคเลยนาคอ่ะ
เนี่ยนาคตรงนี้เหรอเลี้ยวมานี่ใช่ไหม มานี่
ตัวนี้เลี้ยวไปนี่ ตัวนั้นขึ้นพุ่น
หัวก็จะขึ้นนี่
ตัวนั้นขึ้นข้างบน
อันนี้ก็จะรอบมานี่ขึ้นไปนู่น
โอ้ก็ขึ้นสูงเลยใต้ขึ้นเทียบนี่
ขึ้นมาแค่นี้เหรอ
แค่สมมติ
รับด้านล่าง
มัน
เนี่ยเจ้าวาดอธิบาย
สูง
พญานาค
ได้ขึ้นมาประมาณนี้เหรอ
อ๋อ
หันหน้าไปนี่
หันไปทางนี้ ท่านนุก็หันมาทางนี้รับกัน
แค่นี้
อ๋อ
ว่าตัวนี้เขา เอาแผ่นหินอ่อนสลักซื้อเจ้าภาพ
แมนแมนแมน
ต่างๆสี พอเขาบอกเอาไปกินน้ำเสามันก็กินน้ำเหมือนตามมัน
นี่ โอ้นู่นครับ
เยอะกว่า
ศาลาใหญ่ สร้างมาจากปีแล้วเนี่ย
ว่าตัวนี้มัน10
จะ10เลย
11 ปีว่า10 11 ปีบ่
11 ปีครับสร้างไปเรื่อยๆ
พวก จนนั่น สัญญาเหมือนเอาสัญญา10 ปีเนาะ
<laughs>
บ่แต่เหมือนกับว่าดีเหมือนก็ดีแล้ววะเพราะว่าสร้างผู้นั้นมันเห็นบ่ได้เรื่อง
หมดสัญญาช่างไป10 ปีเจ้าว่ามันดูแลเองเลยทีนี้ เงินมาเท่าไหร่ก็ทำไปเรื่อยๆ
แก้
ตามงบ แผนหลังนู้นครับนี่ ไม้แต่ก็ยังใช้ได้อยู่แต่ก็เก่ามาก เกิดมาก็เห็นเลยครับพี่น้องหลังนู้น วัดบ้านหัวช้าง วัดเทพกุญชรวราราม ตำบลบ้านกู่อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคาม
เนี่ยมัน
ใครมี
ให้กัน
ใจบุญใจศรัทธาร่วมทำบุญร่วมกันก็สมทบมานะครับพี่น้องครับนี่ งานก็ไปได้ประมาณ 70-80% แล้วครับ เนาะ นี่หลังใหญ่พอสมควร ท่านเจ้าอาวาสดูแลเอง นี่ ทำไปเรื่อยๆตามงบแล้วครับ เพราะหมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ประชากรก็ไม่มาก 100 กว่าหลังคาเรือน แล้วแต่ญาติโยมใจศรัทธามาร่วมทำบุญกับทางวัดเรา ลูกหลานก็ทำได้ประมาณนี้ ช่วยเจ้าอาวาสกับชาวบ้านชุมชน นี่ส่วนมากเจ้าอาวาสท่านก็ยังแข็งแรงหนุ่มแน่นยังพัฒนาได้อีกค่อนข้างเยอะ วัดเราเป็นวัดเล็กๆ มีพระอยู่องค์มันมีสององค์ นี่ประมาณกันนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับนี่ สวัสดีครับ